โอ้ยพวกเราไม่ได้เล่นเกมนี้กันมาเลยมานานเลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Among Us กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเดตเกมนะครับ คือเกมเนี่ย คือเมื่อก่อนใช่ไหมครับ เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนวันที่หก วันตอนเดือนวันที่ สามสิบ นะครับ เวอร์ชันที่ผมถ่ายคลิปไป อี พี สี่สิบ นี่ วันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ปีนี้ แต่วันนี้นะครับ มีการอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็เป็นอัปเดตใหม่ก็เรียกว่า นั่นทีเดียวนะคะทุกคน แฟร์ทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมาเล่นกันนะครับผม ที่อัปเดตใหม่ก็คือมันมีอาชีพใหม่ด้วยนะครับ อาชีพใหม่นั่นก็คือมันจะบอกว่าเราเป็น crewmate หรือ impostor นะครับ หลังจากนั้นมันจะบอกว่าเราเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ มันก็จะบอกนะครับว่าเราเป็นอะไร สมมติใช่ไหมครับ ผมได้เป็น imposter นะครับ แล้วผมได้เป็น imposter นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับผม Kill Sabotage นะครับ จะมีปุ่มใหม่นะครับ ให้เราได้ทำนะครับ เห็นไหม ปุ่มใหม่ตรงนี้นะครับผม ก็บอกเลยนะครับ ผมจะ sabotage อะไรก่อนดี เออ อันนี้ก่อนละกัน โอเค วันนี้ก็ให้ทุกคนไปแก้นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย มาแก้เลยเพื่อนมาแก้เลย ฉันจะไปฝั่งเอง อ้าว แล้ว ครับผม ก็เป็นแบบนี้นะครับผม มีปุ่มใหม่นะครับผม โอเค มีปุ่มใหม่เหมือนกันนะครับผม เจ็ด สี่ แปด นะครับผม โอเค เจ็ด สี่ แปด อ่ะ เพื่อนไปแก้ฝั่งเร็วๆ โอเค เสร็จแล้ว อุ๊ย มีคนกด เขาคงจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นเรา เอ้ย มีหมายเลขด้วยหรอ มีวัด ยังไม่ได้ทันฆ่าเลยนะ ยังไม่ได้ทันฆ่าใครเลยอะพูดจริง โอเค โหวตออกไป เฮ้ย มันมีเวลาโหวตน้อยจังอะแบบนี้ ห้องนี้มีเวลาโหวตน้อยมากนะครับ ก็ อือหือ น้อยจริงนะทุกคน โอ้ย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  มีคนโดนโหวตคนหนึ่ง โอเค แล้วต้องกำจัดอีกหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ต้องกำจัดอีกสี่คน มาดูว่าเราจะทำได้ไหมหรือจะโดนจับก่อนนะครับ มาดูกัน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวไปก่อนนะ เฮ้ยเอ้ย ไปก่อนไปก่อน โอ้โหโอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบฆ่าแล้ว เอ้ยมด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  มดเอ้ยโอ้ยโอ้ย สร้างพยานหลักฐานเออ โอ้โหมีคนกดแล้ว สองศพ ผ่านไป โอ้โหโดนจับได้ซะก่อน โอ้โหยังไงดี โอ้โหโดนโดนโหวตครับผม โดนโหวตเลยอ่ะ มีก็ได้มีก็ได้ยอมรับก็ได้ ยอมรับก็ได้นะครับไหนๆก็ข้ามถึงตรงนี้แล้ว ตาต่อไปขอให้ไม่ได้เป็นเธอสาธุสาธุสาธุ เราย้ายมาห้องใหม่ซึ่งมีคนเป็นล้าน <laughs> เราย้ายมาห้องใหม่ซึ่งมีคนเป็นล้านนะทุกคนไม่น่าเป็นแล้วตานี้นะครับ ตานี้ผมว่าไม่น่าเป็นแล้วอ่ะเออจริงๆเพราะว่าผมจะเป็นสองรอบไม่ได้นะผมเพราะเป็น crewmate เธอ impostor มันเล่นยาก คนใช่ไหม impostor โคตรเล่นยากเลย โอ้โหเป็นอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยได้เป็นอะไรเนี่ย space shift อะไรสักอย่างเฮ้ยได้เป็นชิปแล้วก็มีความสามารถพิเศษด้วยคืออะไรอ่ะ คืออะไร วัด อะไรทุกคนเดี๋ยวเราไปลองคนที่ไกลๆคนดีกว่านะฮะ อ๋อเป็นการติ๊กออกไปโอเค อ้าวมีคนโหวตแล้ว คนกดแล้วนะคะเนี่ยเขาน่าจะรู้ว่าเป็นเราแล้วอ่ะ No one เออ no one no one เฮ้ย ผมแฮกได้นี่ เออ ผมแฮกได้ ผมแฮกได้ โอเค เฮ้ย คลิกแล้วจะว่าไปฆ่าใช่ปะ เออ สวย ดี ดีมาก <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะ ดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะทุกคน ช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดเหมือนกัน นะครับ พิมพ์เซตดูวิ่ง พิมพ์เซต โอเค โอเค โหวต skip ไปก่อน skip ไปก่อน โหวตคนนี้ละกัน โอ้โห แต่ละคนเลเวลเยอะมากเลย ทำไมเราเลเวลแค่นี้เอง เลเวลสองเอง มีคน skip ไปหมดเลยนะครับ ก็ยังไม่มีใครตายนะครับ แต่ว่าคนที่กากบาทนั่นคือคนที่ออกไปนะครับ ใช่ นะครับทุกคน โอเค ขอดูสิ เฮ้ย โอเค ถ่วงเวลาไว้ก่อน ไปเป็นร่างเดิม เฮ้ยเฮ้ย คิวจะพร้อมอีก ดับไฟดีกว่า ดับไฟ คือจะอันชิปแล้ว อันชิป เรียบร้อยนะคะ โอเค ไปแล้ว ไม่มีคนเปิดไฟได้แล้วอ่ะ เสียดาย เขาน่าจะรู้แล้วเนาะ โอ้โห ตานี้ไม่เนียนเลย โอเคนะครับ มาต่อ ไม่รู้ว่าใครนะ เฮ้ย <laughs> ไม่รู้ว่าใคร รูทแม็ก ยังไม่มีใครสงสัยเรานะครับ จังหวะนี้ โอ้โห แต่คนเยอะเกินอ่ะ คนเยอะเกิน เอาจริง จะฆ่าหมดไหมเนี่ยวันนี้ ต้องฆ่าอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เจ็ดคนจะไหวไหมเนี่ย มีแต่คนเลเวลเยอะๆทั้งนั้นเลย จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยทุกคน จะไหวไหม ไม่น่าไหว โอเค ตอนนี้มีแต่คนโหวต เฮ้ย เหลือคนไม่โหวตสองคน โอเค รอนะครับ รอ สรุปนะฮะ ลูแม็กไปแล้ว อ้าว ไม่ใช่อีก เหลือคนถ้าเจ็ดคน งั้นเหลือคนให้ห้า งั้นเหลือคนให้ฆ่าหกคนนะครับ โอเค เป็นคนนี้ละกัน โอเค เออ จะมีใครไหม เออ เดี๋ยวนะ ซาโบทาส นะครับ อ่ะ ยื้อเวลาไว้ โอเค ถ้าอย่ากดฆ่าตอนนี้นะ มีเหยื่อใครไหม นี่คนนี้คนนี้ โอเค เตรียมเตรียม มุดมุด มุด โอเค มีใครไปแก้ฝั่งขวาไหม โอเค เรียบร้อยนะฮะ ขยับไม่ได้ ปิดให้หมด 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 โอเค จังหวะนี้ยังไม่มีใครนะครับผม โอ้ย มีคนเจอแล้วอ่ะ เขาจับได้แล้วแน่เลย โอ้โห ยอมรับไปเถอะคราวนี้ เราโดนโหวตแน่เลยดูท่า โอ้ ตายแล้ว เราโดนโหวตแน่เลยอ่ะ อ้าว เราไม่โดนโหวต เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม อีกสามคน จะทำได้ไหมอ่ะ ทุกคนให้กำลังใจผมหน่อย ผมจะทำได้ไหม ไป จัดไป โอ้แถวนี้มันกดยากอ่ะ เออ มันกดยากอ่ะประมาณเนี้ย โอเค ไปไปไป ห้องนี้ตั้งคิวไว้นานอ่ะ เออกำลังจะหมดแล้ว ถ้าไม่มีใครไปแก้ฝั่งโน้น เอามีคนไปแก้แล้ว ฮ่าฮ่า ชนะแล้ว ยูฮู ชนะจนได้ ฮ่า โอเค <laughs> งั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้กันนะครับ บ๊ายบาย